ครับสวัสดีครับผมครับก่อนอื่นนะครับผมก็ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับผมเซลต่ำนะครับรณชัยกุลบุตรอยู่คูโบต้าสาขาชยางกูรนะครับก็อยากให้ทางคุณแม่กับคุณพ่อแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะหนูกัญญาแสงกล้าค่ะเป็นไงบ้าง
คุณพ่อครับ
สวัสดีครับ ผมนายทัพไทยแสงกา
ครับ
ครับผม
ครับมื้อนี้นะครับผมเซลต่ำนะครับก็มีโอกาสได้มาส่งมอบรถเกี่ยวคุณพ่อนะครับต้องบอกก่อนว่า ถ้านับเฉพาะรถเกี่ยวเนาะหรือเอารวมเลยก็อยู่ประมาณของพ่อ ซื้อเพิ่มเป็นคันที่6นะครับผลิตภัณฑ์รวมเนาะจะมีแทรกเตอร์2คันแล้วก็มีรถเกี่ยว4คันเป็น6คันนะครับ ต่อไปนะครับก็อยากสอบถามทาง พ่อทัพกับแม่หวีนะครับขออนุญาตบอกชื่อเล่นนะครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
จริงๆแม่เพิ่นชื่อแม่กัญญาแสงกาครับพ่อทัพไทยแสงกา
เออ อืม
นะครับ
ชื่อเล่นแล้วมันจัง
ครับ
นี่
<laughs> คือบ่กินเวลาโดนนะครับเนาะสอบถามว่าที่สาเหตุหรือว่าปัจจัยที่แม่ตัดสินใจซื้อรถเกี่ยวช่วงนี้เพราะว่าหยังนะครับ
เพราะว่าเงินมันก็พร้อมก็เลยว่าอยากได้เนี่ยแล้วก็เอามาใส่สิเอามาใส่รถเพราะช่วงดูดนานาดูคือน้าปังรอบสอง
อ่า ครับ อ๋อ ครับหน้าปังรอบสองอ๋อครับ แล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับ
ก็เลย
โปรโมชั่นบ่ครับแม่หรือจั่งใด
แม่นบาดนี้แล้วอันนี้ก็เลยว่าโปรโมชันเพิ่นได้ที่อันดีแน่ดีกว่ายามนั้นแน่ก็เลยว่าเอายามนี้ดีกว่าซะ
ครับ ครับครับ อืม
เลยว่าจั่งซี้
ครับ
บาดข้อต่อไปก็เลยว่าประทับใจของคูโบต้า
ครับ
บริการเพิ่นก็ดีแน่ ติดตามการซ่อมการหยังว่าแต่โทรเพิ่นก็มาโลดจั่งซี้นะก็บ่ได้เฮาสะบ่ได้ท่าโดน
ครับ
คือเวลาโทรมามื้อนี้มามื้อนี้ให้แม่แหน่เด้อลูกเพิ่นก็มาจั่งซี้นะ
ครับผม
ถ้าอยู่ในหน้างานเพิ่นก็มาให้โลดจั่งซี้มันก็คล่องคล่องกว่ากันแหน่
ครับ ครับ
อา
ก็ประมาณว่าที่แม่ ซื้อช่วงนี้คือมีความพร้อมนะครับความพร้อมเรื่องเงินเนาะต้องบอกว่า
แม่น อา
คันที่6นี่เพิ่นซื้อเป็นเงินสด
อาอืม
แล้วก็ เมื่อกี้ที่แม่เว้าไว้ว่านาโดก็คือนาปังนั่นแหละแต่ว่ามีเป็นรอบ2นะครับของแม่เอง
อืมแม่นของแม่เอง
ของแม่เองเพิ่นก็เฮ็ดหลายไร่ แล้วก็ของญาติๆเพื่อนบ้านเฮานะครับแล้วก็ตัวต่อมาก็คือเรื่องของโปรโมชันส่วนลดของแถมต่างๆนะครับ
อืม
ก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะที่ตัดสินใจซื้อเนาะเพราะว่ามันถือว่า
อา อืม
บ่เป็นช่วงฤดูกาลเป็นช่วงหน้าฝน
อืม
นะครับซื้อตอนใดก็ได้คือมีความพร้อม
แม่น
<laughs> ประมาณนี้นะครับ
จะได้แม่ก็
สุดท้ายนี้ผมอยากให้ แม่หวีกับพ่อทัพฝาก ความประทับใจครับคูโบต้าเจริญชัยครับจักหน่อยนะครับผม
แม่นั่นประทับใจของคูโบต้ามาแต่กี้ก็บ่ปานใดดอกมาเดี๋ยวนี้แม่ก็เลยว่าประทับใจของคูโบต้าแบบดีเลยล่ะ
ครับ ครับ
จั่งใดแม่ก็บ่ถิ้มของคูโบต้าแม่นมันสิเอาอีกแม่ก็สิเอาของคูโบต้าอีกคือเก่า
ครับ ครับ
จั่งใดแม่ก็ต้องเอาเพราะว่าแม่ได้แล่น่
นี
แม่ได้มาจุดนี้แล้วแม่ก็คือสิบ่ถิ้มของคูโบต้าคือเก่าดอก
ครับ ถอยหลังไปแล้วต้องคูโบต้าอย่างเดียว
แม่ต้องคูโบต้าอย่างเดียว
นี่ ครับผมครับประมาณนี้นะครับ การได้กะต้องขอขอบคุณนะครับ พ่อทัพไทยนะครับ แสงกากับแม่กัญญานะครับ
สวัสดีจ้า
แสงกานะครับมื้อนี้นะครับถือว่าเป็นครอบครัวคูโบต้าเฮานะครับ ต่อไปตอนนี้มี6แล้ว ต่อไปอาจจะเป็นขั้นที่7ที่8อันนี้เดี๋ยว
จังได้แม่
รอติดตาม
ก็เอาอยู่แล้วรองวด
ซื้อแน่นอนแต่ว่าสิเป็นช่วงใด
แม่น ที่นี่คูโบต้าเจริญชัยอย่างเดียว
ซื้อ สาขาชยางกูล
สาขาแม่ยัง บ่ได้ฮู้
โอเค ประมาณนี้ โอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมเซลต่ำนะครับก็เซลหน่อยสิพามาชมนะครับ
ครับ
ด้านหลังนะครับว่าลูกค้าที่บอกว่าซื้อรถ5-6คันเนี่ยมีรุ่นใดแน่นะครับมาเบิ่งกันเลยนะครับ เดี๋ยวเชิญเลยครับ คันแรกนะครับจะเป็นLC7 นะครับที่ทางลูกค้านะครับ ไม่หวีพอทับเพิ่นซื้อมาคันแรกนะครับเนาะ คันแรก เบิ่งจากสภาพ <laughs> นะครับคันแรกที่เพิ่นซื้อมานี่ LC7 นะครับคันแรก
รถใช้งานครับ
ก็ คันต่อไปก็จะเป็นรถเกี่ยวเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งในช่วงต่อไปนะครับ ถ้าเอาในส่วนของแทรกเตอร์เนี่ยนะครับเพิ่นจะมีรถแทรกเตอร์อยู่2คัน C7 กับ L50 นะครับ L50 L50 ตัวนี้ก็จะ ตัวนี้เป็นตัว SP เลยครับเป็น SP เลย แมนที่เห็นอยู่
ออกใหม่ๆเลย
จะเป็นแทรกเตอร์2คัน คือจริงๆแล้วของลูกค้าท่านนี้เพิ่นซื้อทั้งเบิด6คัน แต่จะแบ่งเป็นรถเกี่ยว4แล้วก็แทรกเตอร์2เดี๋ยวรถเกี่ยวเขาไปเบิ่งอยู่ด้านพุ่นนะครับ ครับผมมาครับโอเคนี่ครับ นี่แหละครับเป็น DC 70นะครับเป็นแบบร่องกระสอบ ถือว่าเป็นคันแรกของแม่ก็ได้นะครับรถเกี่ยวที่เพิ่นซื้อคันแรกเพราะว่าช่วงนั้น ก็ยังฮิตกันในส่วนของDC 70ร่องกระสอบอยู่ ร่องกระสอบเพิ่นมี2คันแต่ว่าอีกคันหนึงเพิ่นออกเฮ็ดงานเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ออกเฮ็ดงานเพราะว่า โซนนี้เพิ่นเฮ็ดหน้าปัง หน้าโด
เขาเอิ้นนาดูเนาะ
หน้าโดเว้าให้เข้าใจง่ายคือหน้าปังแต่ว่าต้องบอกว่าเป็นรอบ2ซึ่งที่เพิ่นพ่อกับแม่เพิ่นมีรถเกี่ยวหลายคันนี่เพราะว่า
บ้านเราเอิ้นนาดู อืม เพิ่น
ปกติเพิ่นก็เฮ็ด100กว่าไร่อยู่แล้ว นะครับบ่รวมเซาอีกเนาะ
ของพี่น้อง
แล้วก็ของญาติๆของหยังอีกเพิ่นก็เลยเฮ็ดให้แม่เพิ่นตัดสินใจซื้อหลายคัน
อืมของญาติ
ต้องบอกว่ามี4คันอันนี้คันแรกเนาะ อันนี้คันแรกร่องกระสอบแล้วก็อีกคันนึงก็ออกไปเฮ็ดงาน คันที่3นะครับมาเบิ่งคันที่3ตัวนี้จะเป็น DC 70G พัดนะเดี๋ยวนี้ นะครับเป็นแบบอุ้ม คันที่3ของบ้านหลังนี้ <laughs> บนหมู่บ้านเนาะนะครับ
โกดังขายรถครับ
มีทั้งอุ่มทั้งงอ
เพิ่นมี4คันแต่ว่า
รถเรา
เห็นอยู่นี่จะมี1 2 3เดี๋ยวไปเบิ่งคันสุดท้ายล่าสุดแต่ว่าแนะนำรุ่นนี้ก่อนเนาะนะครับ ตัวนี้ DC 70G พัดนะครับเป็นแบบอุ้ม
ตัวนี้น่าจะออกแล้วก็มาออกอีกคันหนึ่ง
แม่นครับ
คัน
ก็
ก่อนคันคัน
ปีที่แล้วมั้งครับปีที่แล้วมันซื้อ
ซื้อปีต่อปี
ไล่ๆกันเลย ครับ ครับก็มาถึงรถเกี่ยวคันสุดท้ายนะครับถือว่าเป็นคัน
ล่าสุด
ใหม่ล่าสุดเนาะ นะครับตรงนี้จะเป็นเมื่อกี้ที่แนะนำไปเป็น DC 70G พัดแต่ว่าตัวนี้ล่าสุดจะเป็น DC 70G Pro นะครับ
มีหยังเปลี่ยนพัฒนานะครับ
ซึ่งมันมีอย่างนะครับเสียหน่อย
นี่แหละครับนี่สีมองเห็นเลย
control เดียว
แม่นคนรุ่นเดียวตัวเก่ามันจะมีตัวขาง
ครับต่อมาก็จะเป็นแผงคีบหม้อน้ำมันใหญ่ขึ้น
อืม
หมายถึงว่าระบายความร้อนได้ดี ต่อมาก็จะเป็นพวกช่วงล่างที่ปรับปรุงพัฒนาขึ้น จะมีอีกช่วงท้ายนะครับเป็นโตล็อกฝาถังน้ำมันนะครับ ครับ จริงๆก็มีเยอะกว่านี้แหละนะครับ
ตะแกรงกับยาว
ตะแกรงกันยาวของเขา ถือว่าเป็น ตัวใหม่ล่าสุดนะครับอยากฝากในส่วนของ DC 70G Pro นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
ช่วงเดือนนี้โปรโมชั่นยังไงครับ
ช่วงเดือนนี้นะครับก็
ถ้าเป็นสำหรับลูกค้าผ่อนลีสซิ่งเนาะครับเนาะถ้าสมมุติว่าก็คือยังเป็นเดือนสุดท้ายเนาะครับเนาะที่สามารถจ่าย ขวบปีแม่นขวบปีจ่าย
ผ่อนปีละหนึ่งครั้ง
กรกฎาคมบ่แม่นบ่เออออก
ผ่อนปีละหนึ่งครั้งออก ซื้อเดือนนี้จ่ายเดือนนี้ของปีหน้า
เดือนนี้ ถ้าถัดไปแล้วเดือนหน้านี่ก็คือต้องจ่ายมกราแล้ว
ครับ
นี่คือข้อดีของการผ่อน
โปรโมชั่น
แม่น
เดือนหน้าจะเป็นแบบหน้าปีหน้าปังแล้ว
แม่นเดือนหน้า
ตอนนี้ยังสามารถจ่ายงวดปีละครั้งได้อยู่
แล้วก็แพ็กเกจครับ
เชื่อแพ็กเกจอ๋อครับแม่นตัวนี้ลืมบ่ได้เลย <laughs> เคลมแพ็กเกจก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนถ่ายฟรีปีหนึ่ง
อืม
นะครับยังมีคือเก่ายังมีคือเก่าสำหรับไอ้คูโบต้า
ยังได้อยู่ยังมีอยู่ ครับ
DC 70เฮานะครับ แม่น
ใครที่สนใจครับฝากโปรโมชั่น
ครับ เบอร์ติดต่อครับของผมเซลล์ต่ำเนาะ 081-247-8001 นะครับส่วนห้องหัวหน้าเอก็จะมี 081-247-8010 ก็ของเซลล์หน่อยครับ
เซลล์น้อย088ครับ100 200
ครับ
ครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งเนาะเซลล์โจประธานโจนี่ 081-247-8004 นะครับ คูโบต้าชยางกูร
คูโบต้าเจริญชัยสาขาชยางกูร
ครับสำหรับวันนี้ผมเซลล์ต่ำกับเซลล์หน่อยก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า ครับสวัสดีครับ